มาเด้อครับ มาเดินทางกับเงาะเฒ่านะครับเนาะตอนนี้ก็อยู่ บนถนน กาญจนานะครับทางด่วน มุ่งหน้าไป ถนนกาญจนา เงาะเฒ่าก็ขับไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยมาเด้อครับเด้อมาลุ้นว่าเงาะเฒ่าสิไป พ้อหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ แล่นนำก้น10 ล้ออยู่พี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่ารถสิแล่นฮอดไส ขับเร็วบ่ได้พี่น้อง เพราะ รถเงาะเฒ่าแล่นได้80โอ้ยเงาะเฒ่าสิแซงรถแล้วอึดๆๆๆๆโอ้ยเนาะ นี่ล่ะชมบรรยากาศไปกับเงาะเฒ่าเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง วิวบนสะพานนะครับเนาะบนสะพานทางด่วนถนนกาญจนา มุ่งหน้าไปพระราม2นะครับเนาะ ตอนนี้เงาะเฒ่าอยู่แถว บนถนนสุขุมวิทเนาะข้างบนเนาะครับเนาะ ผ่านสำโรง ตอนนี้ใกล้แล้วพี่น้องใกล้จะถึง สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแล้ว โอ้ยรถเพิ่นก็แซงเงาะเฒ่าไปเบิดพี่น้องเอ้ย เฮาก็ไปเรื่อยๆเนาะบ่ต้องไปเร็วดอกไปเรื่อยๆ ถึงว่าไปเร็วได้เงาะเฒ่าก็ไปเร็วบ่ได้เนาะมื้อนี้ก็เข้าเมืองแหน่พี่น้องเข้าเมืองแหน่ก็ หลงทางแหน่ โอ้แท็กซี่เพิ่นแซงซ้ายไปเลยพี่น้องเอ้ยแซงห้ามแซงจอย มาเด้อครับเด้อมาชมวิวบรรยากาศ วิวสะพาน แขวนเนาะครับเนาะ เอาไปทางไหนน้อเนี่ยสุขสวัสดิ์เพิ่นมาพระราม2แม่นบ่น้อเนาะ บ่แม่นเงาะเฒ่าหลงทางแล้วบ่น้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าสน.ทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์เพิ่นมา เอ้า เฮาบ่แม่นรถบรรทุกซะแล่นซ้ายเนาะนี่เนาะ สิแล่นขวาแหน่เขาก็แล่นเร็ว เงาะเฒ่าก็แล่นซ้ายนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะคงบ่ผิดดอก นี่เด้อครับเด้อบน วิว บรรยากาศ สะพาน เบิ่งพี่น้องเอ้ยกำลังขึ้นสะพานอึดๆโอ้ยบืนนำก้นเพิ่นได้บ่น้อเนาะพี่น้องเอ้ย รถ กำลังสิบืน ขึ้นนำเพิ่นมีแต่คันแซง รถเงาะเฒ่าบัดนี้ บรรยากาศตอนนี้ก็ เที่ยงพอดีเนาะเงาะเฒ่าก็มาแต่ส่งขนมพี่น้องส่งขนม ปากน้ำ ส่งประมาณจัก40ปิ๊บนี่แหละพี่น้องโอ้ยเต็มรถไปเลยพี่น้องเนาะ แซงได้แล้วเว้ยเฮาสิแซงรถบรรทุกได้แล้วพี่น้อง บรรทุกเพิ่นแล่น20เฮาแล่น40ก็สิแซงได้ละมั้ง เอารถคันนี้ก็แซงซ้ายมาบัดนี้ นี่ละชมบรรยากาศงามๆกับเงาะเฒ่าเนาะครับเนาะ วิวแม่น้ำเจ้าพระยาก็มีพี่น้องเอ้ยเบิ่ง วิวแม่น้ำเจ้าพระยา นี่ล่ะวิวกำลังสิข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาพี่น้องเอ้ยกำลังสิข้ามแล้วล่ะ ไปเรื่อยๆเนาะ อึดๆโอ้ยเนาะ สิแซงเพิ่นได้บ่น้อเนาะ มาเด้อผู้ใดอยากนั่งรถกับเงาะเฒ่ามาชมบรรยากาศกับเงาะเฒ่าเนาะ ผู้ใดเขาก็เหลียวเบิ่งรถเงาะเฒ่าแปลกกว่าหมู่พี่น้องเอ้ย อันผู้ใดเคยเห็นไลฟ์สดเงาะเฒ่าอะนั่นล่ะรถเงาะเฒ่าจอดอยู่นั่นล่ะพี่น้องคันนั่นล่ะ อันนั้นพี่สาวผมเพิ่นแซวอยู่เรื่อยๆเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาอยู่อันนั้น ผมมาผ่านบ้านพี่สาวผมนะแถวน้ำแดงน่ะบ่เห็น ผมไปรออยู่เพิ่นอยู่แถวตลาดน้ำแดงก็บ่เห็นเทพารักษ์ก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ยผมก็ขึ้นทางด่วนมาเลยเนาะ ขึ้นทางด่วนอันนั้นเพิ่นก็บอกว่าอันนั้นเป็นตาไหวบ่แหละอันนั้น เป็นตาไหวบ่น้อเพิ่นว่านะ ไหวครับ ก็ตอนนี้ก็ขึ้นสะพานแขวนมาได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะสะพานแขวนวิวงามๆบรรยากาศนะครับเนาะ ก็ คลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้เนาะครับเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านเนาะ FC ทุกๆท่าน ที่แวะเวียนเข้ามาหาเงาะเฒ่าเนาะครับเนาะ อย่าลืมเด้อครับเด้อ กดกระดิ่งให้เงาะเฒ่าแหน่เด้อครับเด้อกดกระดิ่งเงาะเฒ่าดังโป้งโป้งโป้งเนาะพี่น้องเนาะ กระดิ่งเงาะเฒ่าดังแบบนี้เด้พี่น้องคันผู้ใดอยากรู้ ก็ลองเบิ่งก็ฟังเบิ่งเด้อครับเด้อก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC ในประเทศต่างประเทศ สุดท้ายนี้เงาะเฒ่าขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ